ต่อไปเป็นการทำสาธารณประโยชน์แล้วนะคะ มาทำบุญแล้วก็จะมีพวกดอกไม้ธูปเทียนอะไรประมาณว่า เขามาไหว้พระอะไรเงี้ยเราก็ต้องมาเก็บ ให้ดูสะอาดเรียบร้อย นี่ค่ะดอกไม้มันเหี่ยวแล้ว เราก็ต้องมาทำความสะอาดกัน เพื่อความสะอาดของวัดบ้านเรา วันนี้เป็นวันเข้าพรรษานะคะ เพื่อนๆ มามาช่วย กันเข้าวัดทำบุญกันนะคะ ดอกไม้ที่เรา
ไม่อยากอยู่ไหนไม่อยากอยู่ไกล
มาทำเนี่ยเราเราเราเก็บใส่นี่เลยเดี๋ยว
เออ
เก็บใส่กระมังแล้วเราเราช่วยกันยกไป
เออ ต้องคนหมดยัง ยัง
ยังยังพี่ม้อยกำลังเก็บอยู่ เออ ทำความสะอาดกันค่ะ
ปวดเดี๋ยวระเบียงวะปวดวะ
กวาดเลยเหรอ กวาดด้วยด่ะ
ปวดเอาดอกไม้ออกมา
เออ
เดี๋ยวจะมาอย่างไร
ไปเอาไม้กวาดอยู่นู่นดิ อยู่ตรงที่ทิ้งขยะ เธอเธอถือมารวมเรากับเรานี่ เทียนจะทิ้งเลยเหรอ เป็นการทำความสะอาดเพื่อ ความสะอาดเรียบร้อย ของวัดของเรานะคะ เพื่อนๆ จ้า เก็บออกจะได้ สะอาดเรียบร้อย มีตรงไหนอีก คนเขาก็จะมาไหว้ ญาติพี่น้องบรรพบุรุษที่เสียชีวิตไปแล้ว ก็จะมีดอกไม้ธูปเทียนเวียนเทียนเขาเวียนเทียนกันด้วย เวียนเทียน นี่ค่ะประมาณ ยกคนเดียวก็ไม่ไหวมันหนัก <laughs> หาหูก่อน หูหูหู ไม้ธูปเทียน ที่พวกเรามาเวียนเทียนกันเมื่อวานนี้ เวียนเทียนเมื่อวานนี้ใช่ไหมเธอ
อืม เวียนวานนี่แหละ
เวียนเทียนเมื่อวานนี้ เราก็ต้องเก็บกวาดกัน อันนี้เรามีเพื่อนมาช่วยหนึ่งคน สองคนทั้งพี่ม้อยอีกหนึ่งคน
มาเอาที่หน้ามันนู่นดิ
อย่าสิเก็บให้หมดก่อน
เอามามา
นู่นน่ะข้างๆนู่นน่ะถ้วยกาแฟน่ะเขาบอกให้เก็บมายังไม่เก็บมาเราน่ะ
เอาแต่ว่าคนที่เอาไปที่มวยที่เอาหรือเปล่า
ไป เอาอะไรเพื่อนบอยเก็บอยู่อ่ะ เออ ได้ยินบอกเพื่อนบอยเก็บให้เรียบร้อย เอาไว้ทำไม
อ่าเย่เอาไปแล้วเย่แก้วเย่น่ะ แก้วเย่น่ะแก้วกาแฟนั่นเย่ไปแล้วแก้วกาแฟเมซอน
เอ อ
เก็บมาเลย นี่ของเย่มาแล้ว
เออ หมดยังเอ่ย
อันนี้ซ้อนของเย่ยัง
ยัง
เออ
ลอกข้างทั้งพุ่น
รอข้างเอาหาถุงไปแล้วไอ้กระมังวางไว้นี่แหละ
ไอ้นั่นเธอล่ะ
เทียน
ตายไปดิ
กระตาเธอล่ะ
กระตาอะไร
กระตาให้เหรียญมาเก็บดอกไม้
อ๋อ พี่ม้อยนี่ทราย
เอามา
เออโอเค เดี๋ยวหาที่ทิ่มอยู่
กูน่ะไปเทของมันไป
นั่นเหรอเผื่อใครอยากจะใช้อีก
ก็คือสั่งมาไอ้นั่นกลัวภาษา
อืม ก่อผ้าซ้ายตอนสงกรานต์น่ะจ้ะ
เมษาใช่
เทียนนี่เราทิ้งหมดเลยเนี่ย
ทิ้งหมดเลย
เนี่ย
จงไว้ทำไม
เพราะว่าหนูเสียดายหนูว่าเหยียบไว้จุด
เอาไว้ก็ได้ถ้าเธออย่าไว้
ไอ้นั่น เอาไว้จุดไอ้ก่อไฟอ่ะ
เอาไปทั่ว
เวลาหุงข้าวเป็ด
เออเอาไปเลยหาถุงใส่ไปเลย
<laughs> บอกเอาไปหลายดอก <laughs>
เขาเสียตังค์แล้วบ่เป็นไร
เออเสสังแล้วเนาะ
อย่าบ่เป็นไรเอาไปเลย
อือฮึโอเค
เอาไปใช้มันมีประโยชน์
โอเค จ้ะ
หาถุงใส่ไปใส่หน้ารถพวกหน้ารถใส่เลย
เดี๋ยวหาถุงใส่ เราจะทำความสะอาดไหมเนี่ยเธอ
ว่าให้ผ้าคนเฮ็ดเอง
อ๋อ นี่เก็บนี่ในทูบนี่ ทูบเทียนปักที่นี่ เอาแค่ เอาแค่ตรงนี้ใช่ไหม เก็บให้สะอาดแค่ตรงนี้แล้วก็ นี่ยังมาทันเบิดเลยนี่ พวงมาลัยด้านข้างเราเราเก็บไหม
ต้องเก็บเพิ่นดอกมันอยู่สูง
เราต้องเก็บของเพื่อนเนาะ
อืม
เก็บได้ที่หล่นๆ
เก็บแต่พื้นที่มัน
อือฮึ
มันเป็น
เรามีเพื่อนสาวมาช่วยกันสองคน
สิ่งที่ เออเพื่อน เดี๋ยวให้ หลวงพ่ออยู่ว่างก็ทำต่อให้เอาขวดน้ำ
<laughs> หลวงพ่อจะว่างไหม
เออ
หลวงพ่อก็จะไปหลายงาน แต่หลวงพ่อก็ทำอยู่นะคะ
หลวงพ่อองค์ใหม่มาอยู่ด้วยเนี่ย
เออ
เออช่วยกันทำ
โอเคค่ะเพื่อนเอ้ย bye bye เพื่อน bye bye กล้องหน่อยเราเรา
บ๊ายบายจ้าอืม
bye bye เรามาทำสาธารณะกันเจอประโยชน์
ทำฐานะนะ แต่ได้ประโยชน์ให้
<laughs> หลังจากที่ทำบุญแล้วก็สุขใจนะคะ เพื่อนๆ อันนี้คือวัดของเราวัดหินตั้งของเรานะคะ เพื่อความสะอาด เราก็เลยมาช่วยกัน ทำความสะอาด ให้สะอาด โอ้ นี่มีต้องเก็บอีก ช่วยกันดูแลนะคะ ช่วยกันดูแลพุทธศาสนาของเรานะคะ บำรุงทนุบำรุงพุทธศาสนาของเรา เพื่อเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ บายบาย เดี๋ยวทำหน้าที่ก่อนนะคะ